เก่งมากันมา เดี๋ยวดาวออกมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่ม
เย้มีพูดด้วยว่ะ
ไปเลยตั้งตัวแกมัน จะมีกล่องของดรอปอยู่ทุกที่ บางกล่องจะเป็นกล่องปลอมไม่มีอะไรนี่ บนบนหอคอยจะมีของแรอยู่ถ้ามึงขึ้นไปได้คนแรกมึงก็จะได้ของมา รีบๆหาของ พุ่งไปขึ้นไปแล้วตั้ง เร็วเข้ามันจะบอกแล้วอื้ออื้ออื้อเอา เอาแล้ว
อือ
เออ หนี
กูได้กางเกงตั้งแม่งได้เสื้อไอ้เหี้ย
มึงได้หมวกด้วยไอ้สัตว์โกง
เออ ไอสัตว์ตอนแรกกูว่ามึงจะใส่ของโกงเลย เนี่ยกูตีตั้งไม่ตายเว้ยเหี้ย
แล้วตีมันแล้ว
กูคืออะไรฮะ
การมันพวกมันขึ้นแล้วอย่าให้มันขึ้นไม่ได้ข้างบนมีของแร่
โอ้ยมึงจุดพลุเหรอ
ใช่
เอาไอ้เหี้ย
ตก
ไอ้สัตว์โกงกู
เร็ว อ๋อ ขึ้นมาแล้ว
ไอ้เหี้ยตก
เร็ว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 รีบขึ้นมา จะมีผู้อยู่รออยู่ข้างบน จะมีของแร่
ตกอีกแล้ว ตั้งกูตกนี่
เร็ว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  จัดการมัน
กูขึ้นแล้ว
ผมขึ้นไปแล้วตั้งยังไม่ขึ้นไปได้
ไอ้เหี้ยพูมึงอ่ะบางกูไอ้สัส ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
โอ้ยมันว่ะไอ้เหี้ย
มีแปรฝันไหมวะ
มันไหม
เออ
เอ้ยฟุกขึ้นไปแล้วฟุกขึ้นไปแล้วตั้ง
กูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ฟุกจะถึงแล้วตั้ง ไอ้ฟุกจะถึงแล้ว
ไอ้สัตว์ใครตีกูวะเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย โอ้ยอยากกูตีนกูดิเหี้ย เหี้ยกูตกอยู่แล้วเนี่ย
ใครดีมึงอะ เร็วเร็วเร็วขึ้นไปเร็ว อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่กูตกวะ เอ้า เหี้ย
เร็วเร็วมันก็ได้ขโมยมีของแร่อยู่เอ้ยอย่าวางบล็อกไอ้มึงทุบบล็อกมันคุยอะไรนะ
ไอ้กูฟ้องมาต่อ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเกียร์
อย่าทุบบล็อกดิ ทุบไปขึ้นไปแล้วเอ้ย ขโมยมีของแร่รออยู่นะเว้ยเร็วๆดิ
ตก ตะกี้จะถึงแล้วมึงตีร่วงไงเหี้ย
กูไม่ได้ตีมึงตกเอง ตั้งกับอ้วกอย่าทุบบล็อกไอ้สัตว์ มึงทุบบล็อกไปทำไม ไอ้เหี้ย ไม่เกลียดเลยสัตว์
ลงไป
ไอ้สัตว์เกลียน
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตั้งไม่ได้ไม่ได้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอ้ย
อือ ฮัลโหล
โอ้ยอย่าตี เอ้ย กูจะได้ของกูก็ไม่ได้สัตว์เอ้ย
มึงมึงขี้กากเหรอพุก มันก็มาเร็วฟุกยังไม่มาเร็ว
เหี้ยกางเกงกูตกด้วย
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ทั้งหมดทั้งเกงเนี่ยตรงนี้ ตั้งตั้งขึ้นไปดิเดี๋ยวฟุกมันขึ้นมาก่อน ขึ้นมาเร็ว
มาแล้ว
มันมาแล้ว
ลงไป
เอฟเคจ้ะ เย้ขึ้นแบบรัวๆว่ะ อยากเปิดเพลงอุ้ยเพลงเพลงมึงสะท้อนอ่ะเสียงดังด้วย พูดไม่ได้อะไรวะไอ้จบ
เอากูตกไอสัตว์
กูกูไม่เกี่ยวนะ
โกงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นพร้อมตั้งดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเปิดวะ เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตั้งปิดไอ้สัสปิด
ไอ้เหี้ยแล้วใครตีกูวะ
เอ้ยตั้งตั้งตั้งขึ้นไปเร็วเปิดเหี้ยเรากูไม่ได้เปิดไอ้สัส
โอ๊ตมึงเปิดไม่ใช่เหรอ ไอ้กูมองไม่เห็น ไอ้สัตว์มองไม่เห็น ไอ้เหี้ย เอ้ย กูจะถึงไหมเนี่ยมึงเล่นอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
กูไม่ได้ตี
ไอ้เหี้ย
ตั้งมันตี
ว่องขึ้นนำอะ แล้วใครบอลกันวะ
เฮ้ยอย่าวางบล็อกดิ
ไอ้ยังไม่โกงยังกูตกเลย
ไม่ทุบบล็อกมาเล่น ขึ้นเร็วขึ้นเร็วตั้ง ข้างบนมีหลายกล่องอยู่ มึงอาจจะหาไม่เห็น
เนี่ยกรรมการแม่งยังโกงเลยไอ้สัตว์
ไม่ได้โกง กูแค่โดนจ้างมา
โว้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตั้ง ไอ้สัตว์ปิดก่อน เฮ้ยตั้งจะถึงแล้วฟุกมึงกากว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอะตีกูร่วงไอ้สัส
กูไม่ได้ตี เอาตั้งตก ไอ้เหี้ยตั้งตกฟุก
กลับแล้วเหี้ย
คุย
เดี๋ยวมันติดบอกเหี้ยอะไรวะ
ไหน
สัสเอ้ย กางเกงกูมา เอากางเกงกูไปแล้ว เออมาให้กางเกงกูแล้ว ตายซะ เอา เอาโอ๊ต
ไม่ได้ตีตั้งตี <laughs> โดนจ้างมานะ มึงพิมพ์ดิมึงพิมพ์ดิ เดี๋ยวจะพูดก็ได้นะตั้งได้ยิน
ป่วย
อ๋อบอกว่าจะตีไม้ไงมึงตีทำไม
ตั้งตีไม้อะ
ตั้งไม่วางโต๊ะคราฟเลยไอ้สัส โคตรเกรียนอ่ะฟุกฟุกพิมพ์พิมพ์พิมพ์ดิ เข้ามา
ไหนมันวางตัวขาวไหน
มึงพิมพ์ดิทุบแล้ว
ไหนกูใช้ด้วย
มันทุบแล้ว ฟุกฟุกไม่พูดแล้วเหรอ
โอ้ขอธนูหน่อย อะยังยัง
ไม่พูดแล้วเหรอ เข้ามาเลย
ไป
ทำไมไม่พูดแล้ว
แป๊บนึงขี้เกียจพิมพ์
มึงพูดเราก็ได้ตั้งก็ได้ยิน
อ่ะไม่เอา
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมันไม่ใช่คำที่เอาไปพูด
<laughs> จริงดิ
ป่วย กูตัดต้นไม้แบ่งอ่ะโอนไปปลูกคืนนี่
ไม่ได้ให้ตัด เกียนไอ้สัตว์เอาขึ้นมาแล้ว ไอ้
เอ้ยเอา อุ้ยเหี้ย งอธนูมาให้กูด้วย ศาสตร์กูเล็งอยู่โหย ดูมาไอ้สัตว์ มึงดูตั้งขึ้นไปแล้วนะไอ้สัตว์
ก็กูรักบอสไงกูยังบอกอยู่
เออมึงขึ้นไปจัดการตั้งเลย
ถ้า ถ้ามึงอยู่ข้างข้างบนอ่ะมึงจะอ้าวชิบหายแล้วไอ้ตั้งเกียน
มันขึ้นไปแล้วมึงไปจัดการเลยไอ้สัตว์
ไม่ได้
โอ้ธนูอ่ะ
เอาให้แล้วไง
มีแต่ลูกเอามาเดี๋ยวกูสอยเอง
ตั้งอย่าทำงี้ มึงโกง อ่ะธนูไป
นะเอามา
ตั้งมันขี้โกงยิบหายเลยเนี่ย ตั้งอย่าโกงนี่
ไหนวะ
<laughs> ตกตาย <laughs> เป็นการตามสนองเหี้ย
เหี้ย
โอ้ I am a last boss จุดขัดขวางการขึ้นของมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันวิ่งหนีไปแล้ว ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปแล้วโอ๊ต
วันนี้
จับมันเข้ามา เอ้ยมันทุบแล้ว
ใช่ไหม
เอ้ยโอ๊ยมันออกไปแล้ว นึงนึงโอ๊ยเหี้ยมันขึ้นไปแล้ว ไอ้สัตว์มันวิ่งไปหมู่บ้าน เอ บี ซี แล้วเหี้ย
อะไรเหรอ
มันไปหมู่บ้าน เอ บี ซี แล้วนู่น
<laughs>
จับมันเข้ามา
ไม่เอาไม่โกงนะ <laughs>
ไอ้เหี้ยมันไปนู่นแล้วมันฟาร์มของเกิดไอ้สัตว์
แล้วมึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่เนี่ยกูยิงมันไม่ถึงมันเนี่ยไปนู่นแล้วเหี้ย
กูไปลาดบอลนะจะบอกให้
เออดีนะกูไหม
อย่าอย่าอย่า
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เออตั้งกลับมาดิ เอ้ย
เฮ้ยเย้เขาโคตรแม่นกูไปลาดบอสนะตั้ง
เดี๋ยวกูทาง
เฮ้ยตั้งออกมาแล้ว ลงมาดิ ไปบวกบวกกัน
เอ้ยมันมืดกูมองไม่เห็น
เราก็ปล่อยไว้ไม่ได้ถ้ามีคนโกง เฮ้ยอื้อ
มึงต้องจัดการไอ้เหี้ย
เฮ้ยอื้อ นี่เรียบร้อย ปล่อยคนโกงในสังคมไม่ได้โทษที
โอ้ยเหี้ยกูขุดอยู่
เออเออไอสัตว์ใครบอกมึงขุด
ไอ้สัส เอาไอ้เหี้ยบอกกันแล้วเอา
เอ้ย เฮ้ยเกาะเกาะไม่ได้ปุ๊บเอามา
ไอ้สัสโอ๊ตไม่ยึดดาบอ่ะ
ดาบดาบเลย ดาบเลย
เนี่ย
เหลือไง
กางเกงด้วยไอ้เหี้ย
อู้โอเครักดาบแป๊บนึงโอเคลุยต่อได้
โกงหลาย
วอทนูเอส กูตามสาขุด
ไม่ได้ต้อง จะไปเอาของมาไม่ได้ต้องไปขึ้นไปเอาของอะไรข้างบน
ขึ้นข้างบนไม่มีใครขึ้นได้ แม่งขึ้นไม่ได้สักคนไอ้สัตว์ขึ้นแล้วมึงก็ตีตก
ขึ้นได้ ก็กูเป็นลานบอสอ่ะเออกูรอกูไปรอข้างบนก็ได้มึงจะไปขุดดาบขุดเกาะอะไรก็ตาม
ไม่แต่ว่ามึงมึงต้องอันนั้นดิ มึงต้องแบบเปิดมึงอย่าเปิดอมตะดิโอ๊ต
ทำไมอ่ะ
แบบให้พวกกู skin มึงตกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้ลานบอสเป็น god mode
มันต้องสู้กับบอสไงไม่งั้นกูแบบตั้งร่วมมือจัดการมึงไงกับเป็นบอสอะไอ้สัส
ก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งได้ของไป
นี่มึงรอข้างบนใช่ไหม
ใช่กูจะยิงจากข้างบนอ่ะ
เหี้ยอะไรวะ
เออกูเปิดกูเปิดโหมดก็ได้อ่ะ ยิงกูเปิดแล้ว
โอเค
ลาดบอส
ทำไมมึงต้องเล็งมาทางกูด้วย
กูเลงทุกคนอ่ะตอนเนี้ย ทางมันขุดแล้วไอ้เหี้ย ทีมไอ้เหี้ยเล่นกันเป็นทีมเหรอ
<laughs>
กูเกือบแล้วไอ้เหี้ยกูเปิดโหมดเกือบไม่ทันไอ้เหี้ยไม่งั้นของทองตกอ่ะแล้วมึงได้ไปอ่ะ เกือบแล้วไอ้สัตว์ <laughs> เมื่อกี้แค่เสี้ยววิไม่งั้นกูตกตาย
เหี้ย
อยู่ไหนกัน
กูไม่มีไม้ให้ตัดแล้วเนี่ย
ต้นไม้เต็มไปเลย
ใครยิงเหี้ยอะไรวะ
<laughs> ลานบอสจริงนี้อ่ะ
เอ้า
<laughs> ก็ลานบอสจริงอ่ะ
มีกล่องใต้ดินด้วย
เย็ด ไม่ครับสวัสดี
เอาเอามา
ไม่ อันนี้มาเอามา เอาเอาออกมาเอา
แหม
<laughs> ติดอยู่นั่นแหละ ฟุก อาร์ ไอ พี ตื้อ ตื้อ
เอา
ยิงได้วะกูโคตรโหดอ่ะกูกะระยะไว้ ฟุกข้างหลัง
อายะ
ไอ้
โอ้ยเหี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอามึงเอาของไปทำไม
กูเอาไปหมด คนโกงต้องมีที่ให้อยู่
เออตอนค่ำนี่แหละ
ไอ้หนู
เหี้ย
เพลงแห่งการเคลียร์บอสก็คือบอสใหญ่มึงต้องเคลียร์เกมนี้ไปให้ได้
เหี้ยแค่ตอบบอกไว้ให้วะโคตรดี ไอ้เหี้ย
ดอกเดียวไอ้สัส
มันสตีนกูไอ้เหี้ย
เอากูรอก็ได้เอากูไม่ตันทางมึงก็ได้เอากูรอตรงนี้
เหี้ยแต่กูสั่งขึ้น
มา
ไอ้เหี้ย creeper ซอมบี้เต็มเลย
เกือบว่าสัตว์
เอ้าทำไมไม่ตายไอ้เหี้ยไหนมึงบอกมึงติด
กูว่ากูเปลี่ยนทันเนี่ยเมื่อกี้
ป่วยไอ้เหี้ย
เปลี่ยนหัวทัน จริงๆถ้ากูตายมึงก็ได้เกาะไปเนี่ย
เหี้ยมึงโก
มาแล้วเอี้ย มาแล้ว มาดิแต่ใช้ธนูนะ
ใครอะใครเขาท้องอ่ะ
อ่าอ่ากูบอกให้เข้ามามึงจะเปิดกล่องนั้นไม่ได้งั้นกูบวก เอ้ยอ่ะ
อ๋อ
กูบอกแล้วอย่า อย่ากวนตีนโดนกวนตีบัดเดียวตายจ้อย สมน้ำพื้น
บินได้ไอ้สัส
กูบอกเลยกล่องกล่องอะ
เนี่ย creeper มาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันระเบิดแบบกู
สัส ปิดดิไอ้เหี้ย
อะไรไอ้เหี้ยน้ำ creeper หน้าหีระเบิดแบบกูไอ้สัตว์น้ำท่วมเลย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 สุกุยนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะอะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยตั้งเดี๋ยวคลิปกูแปดเปื้อนเอาละเอาละไอ้เหี้ยจับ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 ตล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 ับ
มาจากไหนวะ เดี๋ยวจอยเกมละ ไอ้เหี้ย
เออเออเออ เออเออเออ จับจับจับเออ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  จับจับจับ จับจับจับ
ไอ้สัส
เออ ไอ้เหี้ยตั้ง ใจเย็นไอ้สัตว์